เกษียณ
วันนี้ด้วยความตั้งใจทุกคนก็ตั้งใจเตรียมตัวต้อง
เขา เขาแก่กว่าเรา
เพราะว่าสัปดาห์วุฒิเขา เขาเขา plan งานเอาไว้แล้วก็บอกเนาะสองสามเดือนแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาได้มาเจอกัน แล้วก็เป็นวันที่ มีโอกาสเลี้ยงรุ่นของพวกเราด้วยนะเพราะว่าหายไปสามแล้วเนาะหายไปสามแล้วแล้วก็
หายไปสามแล้ว
วันนี้ก็
เอางั้นเหรอ
เรามาเจอมาอวยพรมาแสดงความยินดีด้วยว่าชีวิต
ไปเยี่ยมดาวอังคารไป
มนุษย์ต่างดาว
ของการทำราชการเนี่ย
มนุษย์
สามสิบกว่าปี เนาะสามสิบกว่าปีมันก็ มัน
แบงค์อาถ่ายฝากวิดีโอหน่อย
มีโอกาสที่เลี้ยงเออสามสิบกว่าปี
อ๋อได้ครับ
ถือว่าวันนี้
จัดเลย
มันก็เป็นที่อะไรที่แบบเออพอย้อนกลับไปนะแก่เร็วแก่เร็วแต่ย้อนไปเหมือนเราก็คุยกันสมัยเราเรียนสมัยเออปีเออสมัยปีสามสามเนาะสามสามเราไปเจอกันที่เลิศศิลป์อ่ะปีสามสามสามสี่สามห้าแล้วมาทำงาน
เฮ้ยสามสามเราจบหลังสามเราจบ
ผมจบเออเออ
สามสาม
เออใช่ใช่ใช่เออเออสามสามเราจบแล้ว
สามสามเราจบหนึ่ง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 มิถุนาเราทำงาน
ใช่จบใช่ใช่
ใช่หนึ่งมิถุนาสามสาม
เพราะระหว่างสามหนึ่งสามสองแล้วทุกคนก็แสดงอิทธิปฏิหารกันเยอะๆนะ ทำให้เลิศศิลป์สั่นสะเทือนไปพอสมควร
นี่
เพราะไอ้รุ่นนี้แหละเพราะไอ้รุ่นนี้แหละเออไอ้รุ่นนี้แหละนะ
เขาตกผู้ใหญ่
วันนี้ก็ถือว่าเราเราก็ได้
จะลึกไว้ในความทรงจำ
โตกันมาจนสามสิบกว่าปีมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะเรื่องง่ายเพื่อนเราก็ไปก่อนแล้วสามคน
อืม
วันนี้ก็มี
เต้า
นะเป็นเพื่อน
โอ้เพื่อน
ของเราที่เกษียณก่อนนะนำไปก่อนเลยคนแรกอีกสองปีถึงจะมีสองคน
เออคนที่จะตามไปอีกก็มีหนึ่งสอง
แล้วก็ต้อง อวยพรพวกเราแต่ก่อนอวยพรก็ต้อง
สามสี่เออเหลือเยอะ
เอาให้สักวุฒิก่อนแล้ววันนี้ให้สักวุฒิอวยพรให้กับ
เออ เอาเราเป็นคนนับนะมันไม่ใช่
ก่อน แต่ฐานะที่วุฒิเนี่ยเขาเป็น ต้องขอบคุณจริงนะว่าเป็นคนที่รวมเพื่อนเป็นคนที่คอยนัดแนะเป็นธุระเนาะ
ให้เหลือคนนับไปบ้าง ธุระจัดการมี
เป็นธุระนะทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย
มีรุ่นเราอุตส่าห์เสียสละนะ
แล้วอะไรทุกอย่างเนี่ยวุฒิเป็นคนรวมเพื่อนเป็นคนที่คอยคอยดึงคนนู้นคนนี้คนนั้นต่างๆกลับเข้ามาให้เรามาเจอกันครบถ้วนตรงนี้ต้องขอบคุณด้วยและต้องให้โอกาสในการที่พูดก่อนอวยพรก่อนในวันนี้มาปรบมือให้กับศักดาวุฒิด้วยครับ
เห็นไหม
เอ๊ ศักดาวุฒิซื่อตรง
โอ้โห เป็นเกียรติมากยินดีมากเลยเพื่อน
ตรง
แล้วก็เป็นคนแรกเลยฮะที่เกษียณนะในรุ่นเรา ก็หวังว่าเดี๋ยวต้อง
รายต่อไปเปาก็เก็บเสียซะเร็วไง
ต้องไม่มีรายต่อไปอยู่แล้วแต่เราก็
คนอื่นอยากเกษียณก่อนก็ไม่ยอมเออเอาซะก่อนเลย
เราก็จะจัดทุกคนนะฮะเราบอกไว้เลยตอนนี้เราแผนได้ว่าทุกคนที่เกษียณ
ใกล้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 คุยกันแล้ว เราจะไป
อ่าเราจะไปแล้วทุกคนรับปากกันแล้วนะฮะว่าเรา
เราจะไปเราจะไปเราจะไป
จะไป
จะไป
เราจะไป
ให้ได้
ขอให้ทุกคน
ยกเว้นไม่ไหวก็เข็นรถไปก็แบบเออ
อืม
แต่ว่า
อ่ายัง
ตาม
แต่
ไงก็ได้แต่ขอ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าสามคนเขาจะไปงานเดียวกัน
ให้ไป อ่าอ่าถ้าพร้อมกันก็ดี
ไปทิ้งบอมทิ้งบอมเออ
เออนิ้วบอมนิ้วบอม
ก็ดีเหมือนกันก็เป็นงานใหญ่ครับเราผมรู้สึกยินดีนะครับวันนี้ที่หลุดพ้นจากวงจร ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันมันก็โอเคนะเราอยู่แต่ถ้าเราจบเราออกมาแล้วในความรู้สึกเรามันจะเป็นแบบแต่แต่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเพราะต้องกลับไปอีกใช่ไหมสำหรับผมไม่ต้องผมออกมาแล้วในความรู้สึกเราเอ้ยเราเหงาเราอยากอะไรทำไมน่าออกเลยแต่วันหนึ่งเขาชวนเรากลับเข้าไปอีก เรากลับเข้าไปอีกแล้วผมในความรู้สึกว่าเรามันขี้เกียจขี้เกียจจริงๆไม่อยากเข้าไปเนี่ยอย่างนี้มันเป็นความรู้สึกนี้จริงๆนะ แล้วก็แต่จริงๆวันนี้ก็ต้องขอยินดีด้วยนะครับ ซึ่งเราก้าวมาถึงวันนี้ ซึ่งเพื่อนเราสามคนมันมาไม่ถึงวันนี้ เนาะก็ขอให้ผู้ใหญ่เนาะ
เป็นน้องนะเป็นน้องนะ
อ่า
เป็นน้อง
ใช่ก็ก้าวมาถึงวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิต เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เป็น
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดี
ใช่ แล้วเป็นที่เคารพของน้องๆทุกคนยังไงผมก็ต้องฝากน้องๆด้วย
แรกๆเราเรียกผู้ใหญ่หลังๆมาเราเรียกกำนัน
เนี่ยน้องๆสองตัวเอ้ยสองคนเนี่ยน้องๆก็ต้องฝากด้วย แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ว่ามาวันนี้ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับที่สิ่งใดก็ขอให้รับรื่นทำอะไรก็ขอให้ ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวผมก็ต่อไปก็เรียงลำดับเลยนะฮะ
ความแก่
บ้าแก่ความแก่
เฮ้ยตามน้ำหนักไม่ตามน้ำหนัก
เอ้ยน้ำหนัก
น้ำหนักมันก่อนเลย
ถ้าความแก่ต้องสกลนคร
หน้าหน้าหน้าก็พูดถึงเอาหน้าเอาหน้าไม่ได้เราอายุ
ก่อนเร็วเร็ว
เออ
นายนั่นแหละ
เอาหน้า
อันเดียวกันอันเดียวกัน
เดียวกันงานพูดมันจบแล้ว
ก็ก็ตามที่สักดาวุฒิพูดนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่ด้วยที่
จะมาหอนเฮา
ที่ได้เกษียณอายุราชการจะได้ พักผ่อน
พักผ่อนยังไงมันนะครับ
บำนาญไปบำนาญไป
แต่ได้ข่าวว่าวันวันอังคารก็เขาจะให้ไปกลับ
งานเสริมงานเสริมดูแลน้อง
เสริม
แต่ทุกวัน
เรา
ไปก็ได้สามหมื่นสามหมื่นนะประมาณ
อาจอาจจะแบบว่า
ไปก็นอนตีพุงก็ได้วันละสามพันเอ้ยวันละพัน
ถ้าเรา เราเคยชินกับอย่างเงี้ย เราอาจจะจะไม่คุ้นชิน ถ้าได้กลับไปทำงานก็ ก็ยังดีกว่าที่เราอยู่
เฉย
ดีกว่าว่าวี
เออมันเหงามันเหงา
ไปเลี้ยงหลาน
ยินดียินดียินดีกับยินดีกับผู้ใหญ่ด้วยที่
ที่เกษียณ
ถึงได้เกษียณ ครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตื้นตันใจ เออ
เออเขารออยู่
ผมก็ยินดีกับคุณช้างด้วยนะครับ
โอ้ยขอเพลงขอเพลงขอเพลง ใครใครเป็นคนเพลงนี่ ขอขอเพลง
ให้พูดก่อนให้พูดก่อน
สำหรับวันนี้นะครับใน
เขามีสาระ
ขอเพลงหน่อย
ใน
สาระหน่อยสาระหน่อยมึงอะ
กับกำลังใจของ
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนครับฟังก่อน ครับใน
เราจบกันนะเราจบ
เรานะครับ อันนี้คือสาระนะ
เออพูดดี
ในรุ่นรุ่นรุ่น
สาระ
แรก
สาระไม่มี
ผู้ใหญ่เนี่ยคือต้นกำเนิดของ
ต้นกำเนิดแล้วเหรอ
ครับ ต้นกำเนิดครับก่อนที่จะเป็นกำนันเนี่ยต้องเป็นกำนัน
นั่งพูดอย่ายืนพูดอย่ายืนพูดครับผมอย่าอย่ายืนพูด
ครับผม
ลุกขึ้นยืน
ลุกลุก
ลุกแล้ว ลุกแล้ว
เขาคุกเข่าพูด
เออ เออไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
เอาเอาเอาอันไหนก่อนเนี่ย
มันต้องมีความนิ่งเออ
ขอยกแก้ว
อ๋อปวดฉี่ครับโอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ว้าวว้าว
กำนันนี่คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในรุ่นนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกที่เราคบกันมานะครับผมเดินทางด้วยรถทัวร์สมัยก่อนนะครับ
โคราช
เดินทาง
ไล่ยาว
รถทัวร์
โคราช
โอ้ยาวเกิน ยาวโพด
ถึงโคราชแล้วก็สระบุรีผมแวะลงปั๊ม
เริ่มมีน้ำหนามเลย
เพื่อทำธุรกิจส่วนตัว
หนึ่งมิถุนาสามสาม
พ่อใครเนี่ยพ่อใครเนี่ย
ไปลงที่
ไม่ใช่พ่อหนูนะ
หมอชิดเออจากหมอชิดผมไปลงเออตั้งแต่เกิดมา
เอา
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเข้ากรุงเทพ
หมอชิดหมอชิดนะ
เราก็งงมันก็มีคนที่แปลกปลอมเข้ามามีเยอะแยะแต่ด้วยความฉลาดของผมนะครับ
ไอ้แจ๊ค
ผมก็เดินเข้าหารถเมล์
ไอ้พรผู้ใหญ่เขาไม่ใช่มึง
โอ้ลืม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 ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวพูดอีกสองปีพูด
ด้วยความฉลาดของผมนะผมเลยเป็นพบผู้ใหญ่วันนั้นนะครับเลยได้พูดคุยกัน
เป็นปะกันเป็นปะกันเออ
ได้พบปะสังสรรค์กัน ด้วยความที่ว่าความซื่อสัตย์ความสุจริตของผู้ใหญ่ ก็เลยเออถูก ถูก ถูกใจนะครับผู้ใหญ่เป็นคนใจดีที่สุด เป็นคนใจดีตั้งแต่คบกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ใช่ไหมเพื่อน
เพื่อนสามเอ็ดสามเอ็ด
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าจะไม่เจอกันเลย
สามเอ็ดสามเอ็ด
เออผมพบก่อนนั้นเนาะแล้วก็มา มาเกษียณด้วยกันช่วงนั้นนะมาจบรุ่นปีสามสาม เราผู้ใหญ่เนาะทีนี้ในวงในวงเล็บไอ้ตรงนี้นะที่เรา
วงเล่าวงเล่า
ที่เราอยู่ด้วยกันมันมีความสุขมากในวงเล็บตรงนี้นะเรามีความสุขมาก เพราะผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ เพราะแกเป็นผู้นำ
เป็นกำนันแล้ว
เออ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะเป็น
กำลังจะเป็นนายก
นายอำเภอ
แล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนฝูง มากครับ ไปไหนมาไหนด้วยกันนะผมเป็นคนที่ดื้อที่สุดในรุ่น นะครับรองลงมาก็คือท่านดม ท่านดมเนาะที่ตกกระมังบ่อยๆแต่ท่านที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ดูแลดูแลเรามาตลอดว่า
ตักเตือนตักเตือน
คอยตักเตือนดูแลความชั่วความดี
ดื้อไม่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 สุดแต่
เอาเหมือนกับนักบวชอ่ะ
ความสูงอ่ะ
เหมือนกับพระอ่ะที่คอยตักเตือนเรา
ว่าจะไปลงเพลงอ่ะ
อ่า
ไม่ไม่ว่าง
เออไม่ไม่ว่าง
ทีนี้สรุปแล้วเนาะเขาก็ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเอาที่
อะไรอะไรเนี่ย
เล่
ฟังตั้งนาน
ขอ
ขอขอร้องเพลงให้ผู้ใหญ่หนึ่งเพลงก็หนึ่งเพลงเพลงนี้เป็นกำลังใจ ทุกๆคนทั้งเพื่อนทั้งผู้ใหญ่นะครับ
ไม่พูดร้องเลย
พูดแล้ว
ธรรมดานะคนเมียเมียมาเอาเพลงเขาไว้
ต่อไหมครับ
ก่อนก็ได้ไหม
เออกว่าจะถึงคิวผมเนี่ยผ่านไปก็จะหมดก่อน
เออ
แล้วก็แล้วก็คำพูดที่ที่ที่คิดว่าจะพูดแล้วก็พูดไปหมดไปหมด
อ้าว
ยังไม่ได้คุยเลย
เป็นเพลงก่อนเป็นเพลงก่อน พูดก่อน
ที่ผมจะพูดทุกคนก็พูดไปหมดแล้ว
เออ
ทุกอย่างก็พูดไปหมดแล้วก็ตามตามที่หนึ่งสองสามสี่ห้าพูดไปนั่นแหละ
ให้มันดีขึ้นไป
ให้ดีขึ้นขึ้นไป ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเพลงก็ไม่มี เพราะว่าซาวก็ไม่ได้เตรียมมา
ใช่
ทีหลังติ
มันก็เลยมั้งมันอยู่ในใจหมดแล้วมั้ง
ซาวเพลงไกลอุปกรณ์ก็ไม่ได้เตรียมมาร้องเพลงเพลงเดียว ร้องเพลงอยู่เพลงเดียว
เอาหนึ่งเพลง
เออ
เออดนตรีอยู่ในใจ
โอ้ย มันจริงว่าได้เลย
จะไปจะไป
มันจริงว่าได้เลย
พี่ลองดูเลยว่าคนอื่นจะจำได้เปล่าพี่จะร้องอ่ะ
จะไปจะไป
ไม้ไก่ก่อน ต้องไอ้ดม
ตอนเช้าเรียนทฤษฎี
นี่
สี่โมงเช้าเราลงฝึกงาน
เออเออ
ทั้งแข้งทั้งขาทั้งมือที่คุณโดนหัวฉันอาจนี่แหละคืองานกายอุปกรณ์ ใส่ชุดสีขาวเสื้อยาวตัวเดิม ไม่มีส่วนเสริมความงามหลอกหลอน เหมือนคนอื่นเขาก็จริงทุกสิ่งที่สวยงามพอกายอุปกรณ์ดูต่ำมอสอ
ช่างตัดผม
เกิดเป็นนักเรียน ต้องเพียรศึกษา ตำรับตำราให้ความสนใจไม่เคยย่อท้อ
ไม่เคยไม่เคยนี่ เคยเคยเคยไหน
ถึงงานจะหนัก ยากเย็นเพียงไหนจะทำแต่ว่าไม่มี มีใคร สนใจ มีใครเล่าหนอ ที่จะพอให้กำลังใจ เหล่าคนพิการที่เขารอคอย เป็นสิบเป็นร้อยมองกลอยเชื่อไหม ทั้งแข้งทั้งขาทั้งมือ
อาจารย์อ้วน
ทุกสิ่งที่สูญเสียไป พวกเราทำให้ด้วยใจแท้จริง ขอบคุณมันสมองที่ยังพอจำได้
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยมันมันบอกคลิปที่ลงเลยคลิปต้องลงเต็มเลยลงเต็มลงเต็มเลย
มันบอกว่ามันจำไม่ได้
ขอบคุณมันสมองที่พอ
เพลงมัน
พอเล่นได้ อ่ะมอบไมค์ให้กับ
ลงลงลงคลิปเลยคลิป
อุดอุด
อ่า
เดี๋ยวให้น้องๆด้วยน้องมาใหม่เนี่ย
เออเดี๋ยวทุกคน
ที่เขาทำงานร่วมกัน
อ่าได้
อ่ะทุกตรงทุกคนทุกคนเลยนะ
อ่าอ่า
ก็ขออนุญาตนิดนึง
ก่อนที่จะผู้ใหญ่ปิดท้าย
ก็ ครับก็ นี่ต้องขอบคุณ มีพี่นะเป็นเพื่อนที่เป็นพี่ที่แบบนำเส้นทางของการองค์กรมา
เนี่ยตัวร้าย
ถ้าเลยเออวันนี้ประคับประคองไม่ได้ถือว่าถือว่าถือเป็นพี่กับประคองนะเพราะว่าจะเราอยู่มันก็มันก็เอี้ยวกันพอสมควรในรุ่นของเรา
มืด มืดไฟไฟส่องไม่ถึง
เนี่ยตัวร้าย
แล้วก็มีเป็นมีพี่ใหญ่เราเรียกเขาเป็นพี่ใหญ่เออ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ไอพี่ใหญ่เขาพี่เออคอยดูแลคอยประคอง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
มึงอย่าแรงเกินไปมึงอย่าอย่าไปเออเขาก็มีหน้ามีหน้าที่ในการคอยคอยไม่ให้เราเราหลุดหลุดเกินไปไง
เออ ไอ้ ไอ้ไอ้พวกเราพวกพวกเราหลุดนะถ้าถ้าไม่มีแกเราแย่อยู่
เออนั้นมันก็เออใช่ไงก็ไม่แน่เราไม่มีแล้วว่า
เออ
แสง
อาจจะอาจจะโม้รุ่นพี่เขามากเกินไปก็ได้เออนะเออเพราะเราก็ไม่ค่อยจะยอมใครไงมัน
แสงส่องไม่ถึง
เออ
ก็เลยทำให้พอพอมีพี่เป็นพี่ใหญ่เนี่ยเขาก็คอยคอยคอยดูแวดระวังให้พวกเราต้องต้องขอบคุณ
ถ้าจะมองว่าคนแก่ดูเราอยู่
ใช่ ถูกตัวโตกว่าเราตอนนั้นเราห้าวเหลือเกินสมัยใหม่เด้อห้าวด้วย
เออ เราห้าวเราห้าวเราห้าวเออ
เออก็เรียกว่า ขอบคุณมากต้องต้องขอบจริงๆแล้ววันนี้ก็ในวันที่ที่เขาเดินมาอยู่เพื่อนเขาเดินมาอยู่เส้นทางที่เขาเกษียณเนี่ยเป็นวันที่โอเคมันก็มีความสุขเนาะที่ที่เดินมาถึงเส้นชัยก่อน
โอ้เซียวนะ
แล้วเดี๋ยวก็พวกเราก็เดินตามไปสองสามปีสี่ปีข้างหน้าก็จะเดินตามไปนั่นก็ต้องขอบคุณนะครับก็ขอให้ชีวิตของการเกษียณมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็สิ่งที่เหลือเนี่ยก็ดูแลลูกหลานของเราแล้วก็ที่เหลือถึงจะไปทำงานเนี่ยผมก็เชื่อว่า ไป
ไม่ต้องทำพี่ไม่ต้องทำ
ไปให้ประสบการณ์ไปเทรนน้องๆพอถึงวันหนึ่งเราถึงจุดที่มันแบบ
เลิกได้แล้ว
ในเรื่องที่เรียนมันก็ต่างกันหรอกที่เรียนแต่เรื่องของประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์ของการที่จะแนะต่างๆในการที่จะผ่อนสั้นผ่อนยาวเนี่ยผมเชื่อว่า
โอ้ หัวใหญ่หัวใจต้องใหญ่กว่าตับ
เออท่านผู้ใหญ่ถูกผู้ใหญ่ผู้ท่านผ่านจุดนั้นหมดแล้วที่เหลือฟูมฟักวิชาแล้วก็ก็เชื่อว่าเขาคงให้อยู่ ถึงไม่ช่วยปีสองปีเองเพราะถึงอยากให้อยู่ต่อเราก็อยากพักกันแหละอยากจะกลับมาดูแลทำดูแลหลานนั้นเนี่ยนะเพียงแต่ว่าถึงสองปีเนี่ย
อืม
อยากได้เมียอีกคนหนึ่งอ่ะ
ให้ประสบการณ์กับน้องๆแล้ววันหนึ่งน้องๆก็จะกลายว่าพอถึงปีใหม่วันสงกรานต์เดี๋ยวเขาจะมาหาที่บ้านก็จะมากราบมาหาเองเขาจะถือว่าเราเป็นครูแล้ว
จะได้มาหาจะได้มาหา หา จะได้มากราบมาไหว้
ใช่
มาครูมากราบว่ามาขอมา
เออ
มาขอบคุณวิชาที่ที่ให้เขาอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ พวกเราก็ยินดีด้วยยินดีด้วยแล้วก็ในในวันที่รุ่นของเราถึงวัยที่มันเกษียณแล้วเขาก็เกษียณยังมีความสุขแล้วก็เชื่อว่าน้องๆ ต้องมากราบไหว้ในวันสำคัญสำคัญที่วันเกิดวันปีใหม่วันสงกรานต์เชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะมากราบขอพรนะครับขอบคุณครับ
อืม
ประสบการณ์ประสบการณ์
อ่ะเชิญน้องๆด้วยน้องๆน้องๆด้วย
น้องน้องน้อง น้องน้องวุฒิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมค้านนิดนึง
อ่าเอาแถมน้องด้วย
น้องน้องวุฒิไปทำทรงผมใหม่ป่ะ
เขาบอกว่าเอ่อผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
ครับ
ครับผมที่เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วทำไมเพื่อนไม่เอาตัวอย่างที่ดีของผู้ใหญ่มาปฏิบัติ
โอ้ถ้าไม่มีแกเลยเราไม่อยู่
เออก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้เออเออใครไม่รู้เออใครใครไม่ใช่วะ
<laughs> เออนะเออ
แต่เราใช้
ในเรื่องเจ้าชู้อะไรผู้ใหญ่เขาก็ไม่มีนะ
เอ
เออ อ่าต่อไปครับเดี๋ยวน้องๆผมจะแนะนำก่อน
แต่ตัวเอง
อันนี้น้องอาร์มนะน้องอาร์มทำงานอยู่ที่เดียวกับผู้ใหญ่นะฮะคือน้องมาปฏิบัติงานใหม่เพิ่งได้ประมาณปีเศษๆเนาะครับผมมากันสองคนนี้เป็นลูกของอาจารย์สุนทรเดี๋ยวก็จะให้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออไม่เป็นไรไม่เปิดก็ได้
ลุกขึ้นยืนมั้ยลุกขึ้นยืนลุกขึ้น
ลุกขึ้นยืนหน่อย
โชว์ตัวโชว์ตัว
แล้วก็ฉานไอ้เราฝึกมาแล้วนะเราฝึกมาแล้วนะไอ้ตอนเราเรียนนะ
ฝึกตอนไหนวะ
เรียนนั่นน่ะ
ฝึกอะไร
เออ
ดังฟังชัดๆหน่อยลูก
เฮ้ยอย่ามาปวดเยี่ยวตอนนี้ดิเราฝึกมาแล้วตอนเราเรียน
ไม่
แล้วไปยืนค้ำหัวพี่เขาทำไมแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
พูดอะไรจะออกจากใจ
เมื่อเมื่อกี้ปวดปวดเยี่ยวตอนนี้ปวดขี้แล้ว
เฮ้ยน้องแบงค์อย่าหนีนะเฮ้ยเอาดิ
เดี๋ยวว่าไงพี่
มันจะมาปวดเยี่ยวอะไรตอนนี้ล่ะเอา
แค่เออก็
เออเออก็บอก
เออ
ครับครับ
อย่าบังคับอย่างเดียวดิ
เออถูกเยอะวันดีพูดอะไรไปเลยที่เราจับพูด
พี่ช้างพี่ช้างไม่ไม่ดังไม่ไม่ดังเออไม่ดังเสียงผมดังกว่าไม่
อาม
ไม่ได้เลยพี่
ไม่ได้ตรงไหนไม่ได้ตอนเรียนเราเรียนเท่าไหร่ตอนเรียนเออพูดความจากใจมาพูดยังไงก็ได้ ไม่ต้องวิธีการอะไรหรอกจากใจออกมาเลยอ่าจากใจออกมา
ขอบคุณพ่อประดิษฐ์
เออ
เออพูดเลยถูก
ประดิษฐ์มีสองคนนะ
พี่ประดิษฐ์จันทโสดา
เออที่
The best the best the best the best
นี่
The best เลยครับพี่ประดิษฐ์จันทโสดา The best
นี่
สำหรับผม The best
ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไม่คิดถึงจริง
จริงพี่
ครับ
โอเค
ไอดอลไอดอล
เอาแค่นี้แหละโอเค
ไอ้ดอนพี่
พี่อีกแล้ว
คือคุณ
วด
ที่
เออ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
แต่ แต่ไอดอลเยี่ยมงานผมคือพี่ประดิษฐ์จันทโสดา
โอเคครับน้องยังไม่คุ้นชินกับพวกเรานะอาจจะไม่
ไอดอลแล้วก็เป็นไอรอนแมนนั่น
ต่อไปยังมีอีกคนนึงนะอันนี้เป็น
น้องแบงค์
ลูกของป่าตอนเลยนะอ่ะเดี๋ยวกล่าวนิดหนึ่งกับหัวหน้างานของเราเราทำงานร่วมกัน นี่ดูตัวอย่างดูตัวอย่างแบงค์
อ่าได้ได้ได้เออ
ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อประดิษฐ์ก่อนนะครับ ที่เอ่อเกษียณอายุราชการนะครับ
เขาหล่อนะเขาหล่อนะ
เขาหล่อ
หน้าตาก็หล่อด้วย
เขาหล่อเขาหล่อเขาหล่อ
เอ่อต้องขอบคุณที่เอ่อให้ความรู้ที่ร่วมทำงานมาตอนนี้ก็หนึ่งปีเต็มครับ ก็พ่อก็ช่วยแนะนำในสิ่งที่ผมยังไม่เคยเจอ แล้วก็ให้ความรู้ กับผมที่มาเริ่มทำงานที่นี่เป็นครั้งแรกครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อประดิษฐ์ด้วยครับ แล้วก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับผมโอเค
มันมีอย่างนึงเรียกพี่ได้ไหม
อ่าต่อไปก็ขอเป็น
ดำเนินการต่อ
พ่อประดิษฐ์
ก็พวกเราก็จะต้องฟังเสียงฟังเสียง
เฮ้ยอามมันเปลี่ยนไปเลยอาม
เสียง ผู้ใหญ่ของเราหน่อยนะผู้ใหญ่ของเราก็ พวกเราแล้วก็
แล้วประมาณ
ทุกอย่างเนี่ยมาจากใจของเราเพียงแต่ว่า
ไป
ที่อาจจะเหนื่อยน้อยที่ดูแลน้อง
พี่ใหญ่ในรุ่นพี่ใหญ่ในรุ่น
เออพี่ใหญ่ในรุ่น ดูแลน้องดูแลน้องประคับประคองให้น้องแบงค์เขาด้วยรับดูแลลูกๆแต่ละคนถูกไหมในวันเกษียณก็เชื่อว่า
ผ่านร้อนผ่านหนาวมา
ช้างช้างมาเป็นวอลเปเปอร์
ช้างช้าง
อยากฟังเสียง
มาหาจะพูดแล้วมานี่ เออ มาหาจะพูดแล้ว
พูดให้ชัด
มาหาจะพูดถ้ามาหาพูดก็มาคุยด้วยกัน
ถือว่าเป็นเพื่อนกันนะครับเรียนด้วยกัน
ตั้งเหรอ
ที่เราร่วมสุขร่วมทุกข์กันมานะครับ เป็นระยะเวลาที่ทำราชการมา
มัน มันไปเปิดไฟมองไม่เห็น
ก็ถือว่ายาวนานอยู่
สามปีอย่างน้อย
แต่ที่จริงผม
เข้ามาเนี่ย
กับวงการราชการมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ช้างช้างเอาช้างออก
ที่อยู่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับแล้วก็กลับมาเรียนที่เลิดสินสองปี
รุ่นแจมมาแล้วรุ่นแจมมา
ก็มีประสบการณ์
รุ่นรุ่นสามสี่
ถือว่าเยอะ
ล่วงแล้ว
พอสมควรที่จะเก็บเกี่ยวมา ส่งต่อให้กับน้องๆโดยเฉพาะน้องอาร์มกับน้องแบงค์เนี่ยที่จะ เหมือนทายาทอสูรเนาะ
อุ้ย
ทายาทที่จะ
จำเลยรัก
เออที่จะรับงานต่อ ก็ฟูมฟักมา ให้ทุกอย่าง
เขาเขาเขาคือน้ำลาย
นะครับ
ผู้ใหญ่ยัง
อะไร เราพร้อมที่จะให้นะครับ
ได้
ได้ทุกเมื่อนะครับได้ทุกเมื่อ
เขาคือน้ำลายพ่อใหญ่ยัง
ทุกคนด้วย
เดี๋ยวให้พูดเสร็จก็ค่อยกินเขาเพื่อน
ว่าผมจะเกษียณอายุราชการ
ค่อยกินเขา
คิดว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผมจะ
ให้เขาพูดเสร็จก่อน
ได้
อันนี้จะกินก่อน
ก็ ยินดีนะครับทุกงานทุกที่ ขอบคุณครับ
นี่ ช้างจะไปตัดบทนะแม่นั่นแหละช้างไปตัดบทเลย
ไม่ไม่ไม่ถามถามเขา
เอาใหม่เอาใหม่
เขาเขากลืนน้ำลาย
เดี๋ยวก่อนรูปชักรูปหน่อย
เขากลืนน้ำลายพ่อใหญ่ยัง
อันนี้พวกเรามาถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปถ่ายรูปพวกเรา
นี่ชักรูป
ถ่ายรูป
น่ากลัวชักรูปเลย
ไม่รู้บ้านผมเรื่องเงี้ย
ถ่ายรูป
พี่หันมา
นารุโตะยืนดี
เออตาลุโตะ
พี่หันมา